มาดูนี่ครับเพื่อนๆสำหรับต้นพริกขี้หนูสวนของจ่าโอ้ยอยู่ดีๆก็เริ่มใบหงิกแบบนี้ โอ้ยเพราะสาเหตุอะไรเนาะนี่ครับเพื่อนๆ โอ้โหเราไปดูกันเลยครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆดูใต้ใบเขาเลยครับ นี่นะครับ เกิดจากเจ้าเพี้ยแป้งนี่เองนะครับนี่เพื่อนๆนี่ยังมีตัวอยู่นี้เลยนะครับเจ้าเพี้ยแป้ง นี่เขามาเกาะกินแล้วก็ ถ่ายน้ำเลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะครับบริเวณใต้ใบ ทำให้พริกขี้หนู ต้องใบหงิก และมีเชื้อโรคเชื้อรามาปะปนมาติดด้วย จะแก้ไขยังไงดีล่ะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้นะครับจ่าจะพาเพื่อนๆนะครับไปเรียนรู้เกี่ยวกับการที่จะแก้ไขปัญหาใบพริกเพราะว่ามีเพื่อนๆท่านหนึ่งกระทู้ถามมาว่าโอ้โหพริกที่ปลูกอยู่ เนี่ยนะครับเพาะในกระถางหรือว่าอยู่ในถุงเพาะชำหรือลงดิน นะครับเกิดอาการใบหงิกใบงอจากเชื้อรานั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เจ้าพริกเกิดโรค เนี่ยนะครับเนี่ยกำลังสวยๆแบบนี้เลยครับแล้วก็มาใบของเขาหงิกงอ นะครับเกิดจากสาเหตุ เจ้าเพี้ยแป้งนะครับนำเชื้อรานำไวรัสนะครับมาทำให้เจ้าต้นพริกขี้หนูสวนของเรานะครับ เกิดอาการเป็นโรคนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราไปเรียนรู้กันครับว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับและเกิดประโยชน์ได้แค่ไหนนะครับก็ตามจ่าไปชมเลยครับ ก็อุปกรณ์นะครับที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับในการที่จะเป็นส่วนผสมในการที่จะใช้กำจัด เจ้าเพลี้ยหรือ หนอนผีเสื้อกลางคืนหรือเจ้าหนอนหรือแมลงต่างๆนะครับที่ต้องเตรียมใช้ในการกำจัดเลยนี่เลยครับก็จะมี พริกแห้งนะครับ เนี่ย ก็จะวันนี้จะใช้ผสมกับน้ำ1 ลิตรนะครับก็ถ้าเพื่อนๆจะทำเยอะกว่านั้นก็เพิ่มปริมาณสัดส่วนเอานะครับก็ประมาณ1 กรัมนะครับ1หรือ1ถ้วยนะครับที่จะเตรียมไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความร้อนแรงในการที่จะใช้พริกเนี่ยนะครับกำจัด เพื่อนๆจะใช้ พริกขี้หนูหรือพริกสดขี้หนูพริกขี้หนูสดก็ได้นะครับไม่ใช่พริกหยวกนะครับ หรือจะใช้พริก ชี้ฟ้าอะไรก็ได้นะครับที่มีความเผ็ดก็ แต่วันนี้จะใช้เจ้า พริกแห้งนี่แหละครับเพราะหาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็จะมีเจ้า นี่ครับ ยาฉุนหรือไอ้เจ้าใบยาสูบนะครับ ก็จ่าก็ไปหาซื้อแบบถูกๆมาครับก็ไม่ต้องเอาแพงครับเพราะว่าเอาที่เขาเป็นก้นถุงแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะถูก เงินหน่อยนะครับที่จะ นำไป ใช้เป็นส่วนผสมนะครับก็ นี่ก็1กำมือนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับข่า นะครับข่าก็จะช่วยเป็นสมุนไพรเพิ่มความร้อนแรงที่ใช้กำจัดแมลงนะครับ ก็1หัวครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวกรองนี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีเหล้าขาวนะครับแต่บ้านจ่าเขาเรียกเหล้าต้มนะครับถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้ก็ใช้35ดีกรี40ดีกรีไว้เป็นส่วนผสมก็ได้ครับก็ใช้เพียงนิดเดียวครับ นี่ ก็ มีเขียงนะครับที่จะใช้หั่นเจ้า ข่านะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มทำส่วนผสมกันเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะ ใช้น้ำประมาณ1ลิตรนะครับนี่ก็เป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับก็2ขวดนี้ที่เราจะใช้เป็นส่วนผสมของ อุปกรณ์ที่เราเตรียมทั้งหมด ถ้าเพื่อนๆคิดว่าส่วนผสมนี้1ลิตรนี้น้อยไปเพื่อนๆก็เพิ่มส่วนผสมเอานะครับ ส่วนผสมก็ต้องเพิ่มขึ้น สำหรับ ใส่เจ้านี่ลงไปเลยครับเจ้าพริก นี่นะครับ เมื่อเราตำเขาพอหยาบแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยเราก็ นำไปใส่หม้อที่เราจะต้มเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเราก็นำ เจ้าขิงเนี่ยครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป็นแว่นๆไหมครับ ไม่ใช่ขิงครับข่าลืมไปครับ ก็เมื่อเราได้ส่วนผสมข่าพริกแบบนี้แล้วนะครับ นี่เราก็นำเจ้านี่ครับ ยาฉุนใบยาสูบที่เราทำไว้นะครับ ก็ ใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับก็เป็นส่วนผสมที่เราใส่รวมไปแล้ว นะครับต่อไปก็ ผสมน้ำ เนี่ยครับก็ใช้2ขวดนะครับก็สูตรเข้มข้นเลย เมื่อเราใส่ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็นำเขาไปต้มเลยครับทำไมถึงต้องนำเขาไปต้มครับเพราะว่า เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับเมื่อเราอย่างเรากินกาแฟตอนเช้าเราก็ใช้น้ำต้มในการที่จะให้เขา ระเหยหรือเอากลิ่นเขาออกมาด้วยความร้อนจะช่วยให้การละลายของ สาร น้ำหมักพวกนี้นะครับจะได้ เพิ่มออกมา มากที่สุดนะครับเพื่อใช้ในการเป็นส่วนผสม นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นที่ฉุนยิ่งขึ้นจะได้ช่วยไล่กำจัดแมลงนะครับนี่เป็นสาเหตุที่จะต้อง นำเขาไปต้มให้เดือดประมาณสัก15นาทีเดี๋ยวเรา เอาเขาไปต้มกันเลยครับนี่ครับเพื่อนๆเราก็นำเขามาต้ม ให้เดือดนะครับ ประมาณสัก10นาที นะครับ นี่สูตรเข้มข้นเลยครับเราจะเอาสารอาหารของเขาออกมานะครับ ครับเราก็ต้มเขาทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ หลังจากที่เดือดแล้วนะครับโอ้กำลังพล่านเลยครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราก็ต้มเขาไว้ทิ้งไว้10นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็ นำไปทิ้งให้เขาเย็นลงแล้วค่อยไปทำเอาไปเป็นส่วนผสมครับ โอ้โหเอาลงมากำลังร้อนเลยครับก็ อย่างนี้ก็ทิ้งเขาให้ตกตะกอนก่อนนะครับก่อนที่จะนำเขาไปกรอง ได้มาแล้วครับเพื่อนๆนี่น้ำหมักที่เราผสมไว้แล้วก็ ตกตะกอนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต่อไปเราก็จะ นี่ครับ ใช้เจ้าตัวกรองเนี่ยครับ ใส่ภาชนะ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ ก็เมื่อเราได้น้ำ ที่เราหมักไว้ คัดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นี่ครับส่วนผสมที่เราเตรียมไว้คือ เหล้าขาวนะครับ เพื่อเพิ่ม แอลกอฮอล์เข้าไปใน เจ้าน้ำหมักนะครับก็สำหรับ1ขวดนะครับ ผสมไปเลยครับ2ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อให้มีแอลกอฮอล์ในการ ช่วย เร่ง ในการกำจัดเพลี้ย นะครับ ขวดละ2ช้อนโต๊ะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ เยอะก็ตามปริมาณสัดส่วนนะครับ กะเอานะครับ นี่นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ ผสมให้เข้ากันครับ นี่เราก็ได้สูตรกำจัดแมลงนะครับ ต่อไปส่วนผสมนะครับ ก็เตรียมไว้สำหรับ1ฟอกกี้ นะครับ1ฟอกกี้ก็น้ำ ก็ ไม่ถึง1ลิตรนะครับที่เตรียมไว้นี้ ก็ใส่ไปเลยครับ5ช้อนโต๊ะ นะครับ เนี่ยครับสูตรเข้มข้นเลยวันนี้นะครับ เราก็จะนำไปในการกำจัดเพลี้ย ก็เพื่อนๆก็กะเอานะครับ แล้วแต่ความเข้มข้นของ เจ้าตัว เพลี้ยหรือแมลงที่เราจะกำจัด นะครับ นี่ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว สูตรเข้มข้น นี่ สีเขาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ 1 2 3ใช้ร่วมกัน ก็นี่เลยครับที่ใบพริกนี่นะครับนี่เพื่อนๆโอ้โหใต้ใบเยอะเลย เราก็ฉีดพ่นเขาไปเลยครับ นี่เพื่อใช้กำจัด เจ้าเพลี้ยนี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหใต้ใบเจ้าเพลี้ยเต็มเลยครับ ขนาด นี่ครับ ดูนะครับ ฉีดพ่นเขาได้เลยครับ ก็สำหรับอัตราสัดส่วน ในการที่จะผสมนะครับ ก็ เพื่อนๆก็กะปริมาณเอานะครับถ้าเราใช้จำนวนเยอะก็เพิ่มจำนวนเขาเอา นะครับ ก็ฉีดพ่นให้ชุ่มเลยครับ ก็ถ้าเราจะกำจัด แมลงหรือเพลี้ยต่างๆให้ชุ่มเลยแต่ถ้าเป็นการพ่นบำรุง ก็แค่พ่นให้ โดนใบไม่ต้องชุ่มก็ได้แต่นี่เราจะเป็นการกำจัดแมลงเราก็พ่นให้ชุ่มเลยครับ ใต้ใบนะครับ เจ้าเพลี้ยไฟ เจ้าตัว อันตรายของต้นพริก เพลี้ยลายขาวเนี่ยนะครับเต็มเลย จัดการเขาได้เลยครับ มีทุกต้นเลย ก็เรียบร้อยครับสำหรับการแก้ไข ในสิ่งที่เราจะไปกำจัดเจ้าเพลี้ยไฟให้กับต้นพริกของเรา นะครับ ก็ เผื่อเพื่อนๆนำไปใช้ประโยชน์ในการกำจัดเจ้ามดแมลงหรือเพลี้ยต่างๆนะครับก็สำหรับวันนี้จ่าก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจบ ก็ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ